ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
เดินหน้ามาเกี่ยวเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
แข่งกันพี่น้อง สองตายายแข่งกัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
มาเด้อ
เข้าป่าเข้าใจ
ว่าใครจะเต็มกระป๋องก่อนกัน เต็มถังก่อนกัน
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแด
เก็บไปดูไปด้วยค่ะ
น
ถ้าว่ามัน
ที่อบอุ่น
ลูกมันไม่สวยไม่งามเราก็จะหนีไปที่อื่น
งดงาม ฟินแล
เดินหาไปเรื่อยๆทั่วป่านั่นแหละค่ะ
นด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
นี่แหละค่ะป่าเงินแสนเงินล้านของเรา เงินล้านก็หลายปีค่ะ ถึงจะได้ <laughs> ค่าเครื่องบินพี่น้องค่าเครื่องบิน ค่าเครื่องบินกลับบ้านเองเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิป มาเด้อพี่น้องจ๋า มาเก็บเบอร์รี่ด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ออกแต่เช้าอีกเหมือนเดิม ถ้าไม่ออกแต่เช้าบางทีก็ช่วงบ่ายฝนจะตกค่ะ ถ้าออกมาแต่เช้าเห็นไหม อากาศมันยังนั่นอยู่ มันยังไม่มีแสงแดด แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ฝนตกชุก ยุงก็เยอะ ยุงมันก็เยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ ยุงเยอะก็อดทนเอาค่ะพี่น้อง อยากได้ตังค์เนาะ ดูอากาศค่ะ ฟ้ามืด ฝนจะตกแล้ว ฝนจะเทแล้วค่ะพี่น้อง ดกมาก ค่อยยังชั่วป่านี่พี่น้อง นี่แหละค่ะอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อพี่น้อง หาอยู่หากินเหมือนกัน ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้หยุด กว่าจะได้นอนก็ ดึกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะจะต้องไปเลือกอันนี้ เลือกอย่างนี้ออก แบบนี้ ยังไม่สุกหมดทุกเม็ดก็เลยหย่อนเอาเด้อพี่น้องไม่ได้ตักเอาแบบที่ว่า ช้อนเอาไปลงไปข้างล่าง เราจะเสยเอาเฉพาะปลายๆของเขาค่ะ ไม่งั้นลูกดิบติดขึ้นมา ตักไปดูไปนะพี่น้องเพราะว่าถ้ามันติดอ้วนเยอะเราก็จะหนี เพราะว่ามันทำความสะอาดไม่ไหว เขายังไม่สุกดีค่ะ ฝนชุบแบบนี้เวลาสุกมาเฮ้อพี่น้อง ก็ก็เสีย นี่แหละค่ะผลกระทบ ป่าสวยค่ะ อันนี้เป็นเขา
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น